หนี้แค้น แผนลวงรัก เรื่องโดย เย็นชาบอย ณ ประเทศอังกฤษ คฤหาสน์สุดหรูสไตล์อังกฤษ ตั้งอยู่แถบชานเมืองในเมืองบอร์นมัธ ประเทศอังกฤษ ถูกตกแต่งอย่างหรูหรา มีสไตล์ เหล่าผู้ดูแลคฤหาสน์นับสิบ ต่างเดินวนเวียนกันเข้าออกตามหน้าที่ของตน ภายในห้องทำงานล้อมรอบไปด้วยผนังกระจกที่มีความหนาตามคุณสมบัติ ทำให้ภายในห้องมีความโปร่งใส มองเห็นทิวทัศน์ข้างนอกได้อย่างกว้างขวาง เสียงแป้นพิมพ์ดังมาจากโต๊ะทำงานที่เจ้าของห้องกำลังนั่งทำงานอย่างใช้สมาธิอยู่กับตัวเลข และตัวหนังสือมากมายบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก่อนที่เสียงเคาะประตูห้องจะดังขึ้น ขออนุญาตครับนาย ผู้เป็นนายจึงพยักหน้ารับแทนคำอนุญาต เมคาหรือเมฆ มือขวาที่ควบตำแหน่งเลขาไปด้วย ผู้ที่ทำงานกับเขามาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ของเขา และเมคาคือคนที่เขาไว้ใจ และรู้จักเขาดีที่สุดมากกว่าใคร ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วครับ รอแค่นายกลับไปดำเนินการตามแผนต่อได้เลยครับ ดี ถึงเวลากลับไปคิดบัญชีกับมันแล้ว กูปล่อยให้มันเสวยสุขมามากพอละ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นอย่างเรียบนิ่ง แต่กลับมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้ลูกน้องอย่างเมคารู้สึกขนลุกซู่ จนต้องยกมือขึ้นลูบแขนตัวเอง ผ่านสาบเสื้อสูทเบาๆ ก่อนจะขอตัวเดินออกจากห้องไป เหลือเพียงผู้เป็นนายที่นั่งทอดสายตามองออกไปนอกกระจก ด้วยสายตาแวววาวอย่างนึกสนุก เหนือนาทีในวัย 30 ปี ชายหนุ่มผู้ที่ประสบความสำเร็จ ทางด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในประเทศอังกฤษ และนับว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในเมืองนั้น ซึ่งได้รับคำชื่นชมมากมาย ว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ที่มีใบหน้าหล่อคม ราวกับนักแสดง ดาราเลยก็ว่าได้ แต่ใครจะรู้ว่ากว่าที่เขาจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้นั้น เขาผ่านอะไรมาบ้าง เมื่อตอนยังเป็นเด็ก เขาคือเด็กหนุ่มอารมณ์ดีผู้อ่อนโยน ที่ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษอย่างถาวร ตั้งแต่เขายังจำความได้ แต่เมื่อช่วงเข้าสู่วัยรุ่น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อพ่อกับแม่ของเขา ถูกฆ่าตายภายในบ้านเช่า โดยที่เขายืนมองภาพพ่อกับแม่ตายต่อหน้าต่อตา จนทำให้เด็กชายผู้อ่อนโยน กลายเป็นคนเก็บตัวและก้าวร้าวขึ้น ราวกับคนละคน จากนั้น ชายหนุ่ม ทั้งทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย จนสามารถหาเงินได้มาก ในช่วงที่เรียนหนังสืออยู่ จนวันหนึ่งเขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ จนพวกเขาสนิทกัน และชายหนุ่มก็ยอมที่จะนำเงินเก็บของตัวเองมาร่วมลงทุนกับเขา แต่แล้วก็ถูกเขาหลอกเอาเงินไปจนหมด ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ยังเด็กและอ่อนหัดกับโลกมากนัก เขาจึงได้แต่เก็บความช้ำนั้นเอาไว้ในใจมาโดยตลอด จนถึงทุกวันนี้ วันที่เขาจะกลับไปแก้แค้นพวกเขาให้สาสม ประเทศไทย เฮ้ย ปีสุดท้าย ก็นึกว่าจะสบาย ที่ไหนได้ หนักกว่า3 ปีที่ผ่านมาอีกอะเสียงโอดครวญของเด็กสาวร่างเล็ก ในชุดนักศึกษา ที่ไถตัวลงไปนอนราบกับพื้นโต๊ะใต้ต้นไม้ใหญ่ ถ้าแกเอาเวลาที่บ่นๆอยู่เนี่ย มานั่งแก้ไขงานนะ ฉันว่าป่านนี้ แกคงใกล้จะเสร็จแล้วแหละ หญิงสาวที่กำลังนั่งแก้งาน เพื่อรอข้าวมาเสิร์ฟ ก็ยื่นหน้าเข้าไปสบตากับเพื่อนสาวอย่างหยอกเย้า ก็ใครจะไปเหมือนแกล่ะ ที่แก้ไม่กี่รอบก็ผ่าน ไม่อ่านหนังสือ ก็สอบได้ แถมจบไปก็มีงานรองรับ โดยไม่ต้องมาวิ่งหางานให้เหนื่อย ฉันอยากเป็นแกจัง เหมือนฝัน หญิงสาวที่เพื่อนพูดถึง ก็ยื่นมือขึ้นไปลูบศีรษะเพื่อนสาวอย่างปลอบใจ เหมือนฝัน สาวสวยคณะบริหารธุรกิจวัย 22 ปี ที่กำลังจะจบการศึกษาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และเธอก็ไม่ต้องดิ้นรนไปหางานทำอย่างที่เพื่อนสาวของเธอกล่าว เพราะครอบครัวของเธอประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกสินค้า ที่มีคู่ค้าทางธุรกิจมากมาย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เพื่อนของเธอพูดตัดพ้อกับเธอแบบนั้น หญิงสาวมีชีวิตที่สุขสบายมาตั้งแต่เด็ก กับพี่เลี้ยง2 คน เพราะพ่อของเธอไปทำงานที่ต่างประเทศ ซึ่ง1 ปีถึงจะกลับบ้าน1 ครั้ง พ่อของเธอก็ไม่เคยปล่อยให้เธอลำบาก เลยสักครั้งเดียว จนถึงวันที่เขากลับบ้าน และมาลงมือเปิดธุรกิจที่เมืองไทยจนรุ่งเรือง ทำให้เธอหมายมั่นกับตัวเองไว้ว่า จะต้องตั้งใจเรียน และมาบริหารงานช่วยผู้เป็นพ่อเธอให้ได้ และตอนนี้ในอีกไม่กี่เดือน เธอก็จะได้ทำตามความฝันของเธอแล้ว สัปดาห์นี้เรามีเรียนแค่วันศุกร์ใช่ไหม เสียงเพื่อนสาวของเธอเอ่ยขึ้นอย่างเบื่อหน่าย ใช่แล้วล่ะ เฮ้ย วันนี้ก็วันพุธแล้วสินะ แต่เห็นว่าจะไม่มีการเรียนการสอนนะ แต่จะมีการอบรมให้ความรู้มากกว่า เหมือนจะมีวิทยากรมาจากต่างประเทศด้วย เพื่อนสาวของเธอพยักหน้ารับเบาๆ แล้วหันไปฟุบหน้าราบไปกับโต๊ะต่อ ด้านเหมือนฝันก็หันไปสนใจงานตรงหน้าของตัวเองต่อเช่นกัน ช่วงเย็นหลังกลับจากมหาวิทยาลัย เหมือนฝันก็เดินทางกลับบ้านทันที เพราะบ้านของเธออยู่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยมากนัก จึงทำให้เธอเดินทางไปกลับได้สะดวกสบาย นมอิ่มคะ คุณพ่อยังไม่กลับอีกเหรอคะ หญิงสาวเดินปรี่ไปยังโซฟาตัวใหญ่กลางบ้านอย่างอ่อนล้า ด้านแม่นมของเธอก็เดินถือน้ำมาเสิร์ฟให้ทันที กลับมาแล้วค่ะ คุณท่านอยู่บนห้องทำงานค่ะ หญิงสาวพยักหน้า พร้อมยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มจนหมดแก้ว งั้นฝันขอตัวก่อนนะคะ พูดจบ หญิงสาวก็เดินขึ้นห้องไปทันที โดยก่อนจะถึงห้อง เธอก็ได้แวะไปยังห้องทำงานของผู้เป็นพ่อซะก่อน งานยุ่งเหรอคะพ่อ หญิงสาวโผล่หน้าเข้าไปในห้อง โดยที่ร่างกายยังยืนนิ่งอยู่ด้านนอก อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก งานยุ่งนิดหน่อยน่ะ เหรอคะ งั้นหนูไม่กวนแล้วดีกว่า พูดจบ หญิงสาวก็ปิดประตูลง แล้วเดินไปยังห้องของตัวเองทันที วสันต์ชายวัย 50 ปี เจ้าของธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้าอันดับต้นๆของประเทศ ที่ต่างเป็นที่รู้จักกันดีในวงการธุรกิจ ซึ่งทุกคนต่างรู้ดีว่าตั้งแต่ภรรยาเขาเสียไปด้วยโรคมะเร็ง วสันต์ก็ทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกสาวอย่างเหมือนฝัน จนเขาได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ทำให้เขาสามารถสร้างตัวขึ้นมาได้อีกครั้ง จนถึงวันนี้ แต่แล้วเขาก็กลับมาเมืองไทยอย่างกระทันหัน และตัดสินใจลงทุนทำธุรกิจใหญ่โตขึ้นมาจนได้ และด้วยประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศของเขา จึงทำให้ผู้ลงทุนต่างอยากลงทุนกับเขา ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า สาเหตุที่แท้จริงของการกลับมาเมืองไทยกระทันหันของเขาคืออะไร แม้กระทั่งลูกสาวอย่างเหมือนฝัน เช้าวันใหม่ หน้าบ้านหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ห่างไกลชุมชนเมือง ที่ตั้งโดดเด่นอยู่เดียวๆ บนเนื้อที่4 ไร่ ซึ่งโดยรอบบริเวณบ้านเต็มไปด้วยหญ้าเขียวขจี ไม้ดอกไม้ประดับถูกตัดแต่งกิ่งอย่างสวยงาม ชายหญิงในชุดยูนิฟอร์มแบบเดียวกัน ต่างเดินสวนกันไปมาในบ้าน เนื่องจากวันนี้ผู้เป็นนายใหญ่กำลังจะกลับบ้านเป็นครั้งแรกในรอบ2 ปี หลังจากสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ ซึ่งทั้งแม่บ้าน คนสวน หรือแม้กระทั่งกาดที่ดูแลบ้าน ก็ต่างไม่เคยมีใครเห็นหน้าผู้เป็นเจ้านายมาก่อน เสียงรถยนต์2 คันแล่นบนท้องถนนมาตามเส้นทางเข้าเขตบริเวณบ้าน ทำให้เหล่าลูกน้องที่ไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่ ก็ต่างรีบวางมือ และวิ่งเข้ามายืนเรียงแถวกันอย่างพร้อมเพรียง อยู่บริเวณหน้าบ้านทันที ก่อนที่รถยนต์จะเคลื่อนตัวมาจอด พร้อมกับผู้เป็นนายใหญ่ที่ก้าวขาลงจากรถด้วยความมั่นใจ สวัสดีครับนาย ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ หัวหน้ากาดที่ยืนอยู่ด้านหน้า เอ่ยทักทายชายหนุ่มด้วยความยินดี เหล่าลูกน้องทางด้านหลัง ก็ต่างโค้งศีรษะทักทายเขาเช่นกัน ขอบใจมาก ยินดีที่ได้พบทุกคน เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น พร้อมกับพยักหน้าให้เมคาหนึ่งที เมคาจึงหมุนตัวกลับไปทางหลังรถ ก่อนจะกลับออกมา พร้อมกับกล่องของฝากเล็กๆน้อยๆ จากอังกฤษ ที่ผู้เป็นนายนำมาฝากเหล่าลูกน้องทั้งหมดในบ้าน ซึ่งทุกคนก็ต่างดีใจและประทับใจไม่น้อย กับการพบกันครั้งแรก ระหว่างพวกเขากับนายใหญ่ ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินขึ้นห้องเพื่อไปพักผ่อน นายครับ พรุ่งนี้นายถูกเชิญให้ไปเป็นวิทยากรที่มหาวิทยาลัยครับ เมคาเดินเข้ามาในห้องนอนส่วนตัวผู้เป็นนาย เพื่อที่จะแจ้งแผนงานในวันพรุ่งนี้ให้เขาได้รับทราบ โดยที่ผู้เป็นนายกำลังนอนพักสายตาอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ภายในห้องนอน แล้วเรื่องนั้นเช็คดีแล้วใช่ไหม ครับ การเรียนดีเด่น คาดว่าน่าจะจบเกียรตินิยมครับ เก่งใช้ได้นี่ แต่เสียดายนะ ที่เธอดันเกิดมาเป็นลูกของคนทรยศ เหนือนาทีแค่นหัวเราะออกมาอย่างนึกขำ โดยที่ตายังปิดสนิทอยู่ หลังจากนั้น เมคาก็เดินออกจากห้องไป เสียงประตูห้องปิดลง เปลือกตาก็ค่อยๆเปิดขึ้น พร้อมกับร่างที่เอนตัวพิงพนักอยู่นั้น ก็ยืดนั่งตัวตรง มือหนายื่นไปหยิบซองสีน้ำตาล ที่เมคานำมาวางไว้ขึ้นมาเปิดดู ก่อนจะพบกับภาพถ่ายคู่พ่อลูก ยืนกอดกันด้วยใบหน้ายิ้มกว้าง อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว ที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทย มีความสุขจังนะมึง ต่อไป ก็เตรียมตัวพบกับความหายนะได้เลย เหนือนาทีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แววตาที่ใช้มองภาพถ่ายฉายแววดุดัน พร้อมกับรอยยิ้มเหยียด ที่เมื่อใครได้พบเห็น เป็นต้องขนลุกไปตามๆกัน เสียงพูดคุยของเหล่านักศึกษาชั้นปีที่ 4 ที่ต้องตื่นมาตั้งแต่เช้า เพื่อเข้าอบรมช่วงสุดท้ายของการเรียนมหาวิทยาลัย เหมือนฝันเองก็เดินเข้าห้องด้วยสภาพอิดโรย เพราะเมื่อคืนเธอคุยกับเพื่อนสาวของเธอจนดึกดื่น ทำให้ตอนเช้าเธอต้องแบกร่างกายที่พร้อมจะหลับได้ทุกเมื่อที่มีหมอน ไอ้กิ่ง ฉันไม่น่าติดลมกับแกเลยเมื่อคืนน่ะ วันนี้ฉันเลยต้องมานั่งเป็นไก่เหงาอยู่แบบเนี้ย เหมือนฝันเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้างอแง ฉันก็ลืมไปนี่นาว่าวันนี้เราต้องตื่นแต่เช้าว่า กิ่งไผ่เพื่อนสาวคนสนิทของเธอ ที่ก็มีสภาพไม่ต่างกัน ไม่นานนัก พิธีกรก็ขึ้นมากล่าวรายละเอียดลำดับการต่างๆ ให้ทุกคนฟัง ก่อนที่จะเรียนเชิญวิทยากรคนแรกขึ้นบนเวที เพื่อมาบรรยายในหัวข้อต่างๆ ก่อนที่จะพักเบรก เพื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงาน เหมือนฝันจึงเดินออกมาทำธุระส่วนตัว โดยที่เพื่อนสาวอย่างกิ่งไผ่ ยังนั่งทำงานของตัวเองต่อในห้อง หลังจากทำธุระเสร็จ หญิงสาวก็เดินออกมายืนยืดเส้นยืดสายอยู่ใต้ตึกคณะ โดยสายตาทอดมองไปยังสนามหญ้าสีเขียวขจีอย่างเหม่อลอย ก่อนจะได้สติแล้วหมุนตัวเพื่อเดินไปยังห้องเรียนของตน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะก้าวขาได้ถึง2ก้าว เธอก็ไปชนกับคนอื่นซะก่อน ใบหน้าของเธอ ปะทะกับอกแกร่งเต็มแรง จนร่างบางเซไปด้านหลังเหมือนจะล้ม แต่โชคดีที่แขนแกร่งกลับคว้าเอวของเธอ พร้อมกับดึงเข้าหาตัวของเขาเอาไว้ซะก่อน ทำให้ตอนนี้เหมือนกับว่า เธอกับเขากำลังยืนกอดกันอยู่ พอคิดได้ เธอจึงรีบสะบัดตัวแล้วผละออก ก่อนจะพบกับเจ้าของร่างแกร่ง ที่เธอเผลอสบตาแวบเดียว ก็ทำให้ใจสั่นทันที ขอโทษนะคะ หนูไม่ทันได้มองค่ะ เหมือนฝันพูด พร้อมยกมือไหว้ขอโทษคนตรงหน้า ไม่เป็นไร ที่หลังก็อย่ามือแบบนี้อีกนะ มันอันตราย เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นอย่างนุ่มนวล พร้อมกับใบหน้าหล่อเหลาที่ฉีกยิ้มกว้างอย่างใจดีส่งให้เธอ ซึ่งมันทำให้หญิงสาวรู้สึกอบอุ่นหัวใจแปลกๆ และเธอก็รีบพยักหน้าให้ทันที จากนั้นชายในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีดำก็เดินออกไปทันที โดยปล่อยให้เหมือนฝันยืนนิ่งค้าง มองตามหลังเข้าไปจนลับสายตา ก่อนที่เธอจะได้สติ แล้วรีบวิ่งขึ้นห้องเรียนทันที เมื่อเห็นว่าใกล้จะหมดเวลาพักแล้ว แกหายไปไหนมาเนี่ย ฉันกำลังจะโทรตามอยู่พอดี กิ่งไผ่เอ่ยขึ้น พร้อมเก็บโทรศัพท์ลงที่เดิม ไปเข้าห้องน้ำมา แล้วก็เดินลงไปยืดเส้นยืดสายนิดหน่อย เดี๋ยวมันกลับมาง่วงอีก แล้ววันนี้เราจะไปทานข้าวที่ไหนกันดีล่ะ โรงอาหารเหมือนเดิมไหม เบื่อแล้วว่า วันนี้ไปกินข้าวข้างนอกกัน เหมือนฝันจึงพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย ก่อนที่พิธีกรจะกล่าวถึงช่วงต่อไป พร้อมกับเชิญวิทยากรคนถัดไปขึ้นมาบนเวที ชายในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาว ถูกทับด้วยสูทสีน้ำเงินเข้ม ผมเซ็ตขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลานั่นได้ชัดเจน ขณะที่เขาก้าวขาขึ้นบนเวที เหล่านักศึกษาสาวๆ ต่างโห่ร้องกันเสียงดังอย่างตื่นเต้น และตกตะลึงในความหล่อ ความสมาร์ท ราวกับนักธุรกิจของเขา ที่ต่างถูกใจเหล่านักศึกษาสาวเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ ผมเหนือนาที ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้มาพูดคุยกับน้องๆทุกคนครับ ขอเรียกพี่เหนือได้ไหมคะ เสียงนักศึกษาสาวจากทางด้านหลังของเหมือนฝันเอ่ยแทรกขึ้น ทุกคนต่างเงียบฟังก่อนจะโห่แซวกันอย่างสนุกสนาน ด้านเหนือนาทีก็ทำเพียงยิ้มมุมปากเท่านั้น แต่ใครจะรู้ล่ะว่าสายตาคมของเขานั้น กลับจับจ้องอยู่ที่นักศึกษาสาวอีกคนแทน โดยที่เธอก็จ้องมองเขาอยู่เช่นกัน จากนั้นก็เริ่มการบรรยายทันที โดยไม่ให้เสียเวลา ซึ่งเหล่านักศึกษาต่างตั้งใจฟังเป็นพิเศษ รวมถึงเหมือนฝันเช่นกัน เพราะด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้ม น่าฟังนั้นต่างหากทำให้ผู้ฟังต่างหลงไหลในเสียงนั้น จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยง พิธีกรก็มากล่าวปิดงาน นักศึกษาต่างทยอยกันเดินออกจากห้องไป รวมถึงเหมือนฝันและกิ่งไผ่ด้วย กินร้านไหนดีอะฝัน กิ่งไผ่ถามเธอ ขณะที่ทั้งสองเดินออกจากห้อง อยากกินอาหารญี่ปุ่นน่ะ เราไปร้านในห้างแถวมอเราไหม ใกล้ดี อร่อยด้วย เพื่อนสาวของเธอพยักหน้าเห็นด้วย ก่อนที่ทั้งสองสาวจะลงไปยังลานจอดรถ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังร้านอาหารที่นัดกันไว้ แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินไปยังลานจอดรถนั้น ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เหนือนาทีเดินสวนมาพอดี กิ่งไผ่จึงไม่ลืมที่จะยกมือไหว้ทักทาย แต่เหมือนฝันกลับสบตากับชายหนุ่มนิ่ง แล้วก็เดินผ่านไป ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่า สายตาแบบนั้น หมายความว่ายังไง แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆ1 สัปดาห์ผ่านไป วันนี้เธอออกไปไหนบ้าง เหนือนาทีอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำที่กำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่ในห้องแต่งตัว โดยมีเมคายืนรอรายงาน เรื่องที่เขาให้ไปติดตามอยู่ คนของเรารายงานว่า วันนี้เธอเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านครับ ตอนนี้น่ะเหรอ ชายหนุ่มหันหน้ามามองเลขาเพื่อรอฟังคำยืนยัน ใช่ครับนาย ดี ฉันจะไปที่นั่น นายไปบอกคนเตรียมรถให้ฉันด้วย ส่วนนายก็ไปดำเนินการตามแผนซะ เหนือนาทีเหยียดยิ้มมุมปากอย่างนึกสนุก ดวงตาทอประกาย ราวกับมีเรื่องสนุกสนุกรอเขาอยู่ ครับ เมคาตอบรับ แล้วหมุนตัว เดินออกจากห้องผู้เป็นนายไปทันที ส่วนเหนือนาทีก็หันมาสนใจเสื้อผ้าของตัวเองต่อ เพื่อเตรียมตัวออกไปข้างนอกในวันนี้ ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังใกล้มหาวิทยาลัย ผู้คนส่วนใหญ่จึงเป็นอาจารย์และเหล่านักศึกษามากกว่าคนทั่วไป ซึ่งเหมือนฝันก็คือหนึ่งในนั้น เพราะในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของผู้เป็นพ่อ ทำให้เธอต้องมาเลือกซื้อของขวัญให้กับเขา เหมือนฝันยืนเลือกของอยู่ในช็อปแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง โดยสายตาของเธอจับจ้องอยู่เข็มขัดหนัง ที่ราคาราว 20,000 บาท ซึ่งราคาไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเธอ แต่สิ่งที่ทำให้ยังเลือกไม่ได้ ก็เพราะเธอไม่รู้จะเอาเส้นไหนดี เลือกไม่ได้เหรอ เสียงทุ้มดังมาจากทางด้านหลัง เหมือนฝันจึงหันกลับไปมองยังต้นเสียง พบว่าเป็นชายในชุดสบายๆ กับเสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้น ซึ่งเสื้อเชิ้ตสีดำนั้นถูกปลดกระดุมถึง3 เม็ด เผยให้เห็นแผงอกขาวเนียนนั้นอย่างชัดเจน ค่ะ ให้ช่วยเลือกไหม ดูท่าไม่น่าจะซื้อให้ตัวเองใส่ ถูกไหม น้ำเสียงที่ฟังดู นุ่มนวล สุภาพ พร้อมกับรอยยิ้มกว้างนั้น ทำให้หญิงสาวรู้สึกใจสั่นทุกครั้งที่เห็นมัน อ๋อค่ะ พอดีจะซื้อให้พ่อนะคะ งั้นผมว่าเส้นนี้ไหมครับ เป็นสายหนังดีไซน์เรียบหรู ใส่ได้ทุกวัย เหนือนาทียื่นมือไปจับเข็มขัดเส้นสีดำที่มีโลโก้โดดเด่นมาแต่ไกล เหมือนฝันมองตามมือเขา และนั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจได้ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวหันไปส่งยิ้มให้ชายหนุ่ม พร้อมโค้งศีรษะเล็กน้อย เปลี่ยนจากคำขอบคุณ มาเป็นช่วยฉันเลือกของสักชิ้นได้ไหม ได้ค่ะ ว่าแต่เธอชื่ออะไร เจอหน้ากันวันนั้น ฉันก็ยังไม่ได้รู้จักชื่อเธอเลย เหมือนฝันค่ะ เรียกฝันเฉยๆก็ได้ เรียกฉันพี่เหนือก็ได้ หญิงสาวจึงพยักหน้ารับ งั้นไปเดินดูของกันเถอะ จากนั้นหญิงสาวก็เดินตามหลังชายหนุ่มไป ไปยังโซนเนคไทที่วางให้เลือกสรรมากมาย ทั้งสองต่างแยกย้ายกันไปดู โดยเหนือนาทีไม่ได้ยืนเลือกดูอย่างที่ควรจะเป็น เพราะเขาเอาแต่เหลือบมองหญิงสาว ที่กำลังตั้งใจเลือกอยู่อีกฝั่ง ก่อนจะเหยียดยิ้มร้ายกาจออกมา คุณเหนือคะ คนที่จะใส่อายุสักประมาณเท่าไหร่คะ น่าจะประมาณ55ปีแล้วมั้ง น่าจะรุ่นเดียวกันกับพ่อของฉัน งั้นฉันว่าเส้นนี้ดีไหมคะ มือเล็กชี้ไปที่เน็กไทเส้นสีน้ำเงิน โอเค งั้นเอาเส้นนี้ เหนือนาทีตอบรับทันที พร้อมกับบอกให้พนักงานจัดการทุกอย่างให้ หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินออกจากช็อปพร้อมๆกัน มีเรียนหรือเปล่า ขณะที่เหมือนฝันจะเอ่ยพูดบางอย่าง ชายหนุ่มก็พูดขัดขึ้นซะก่อน ไม่ค่ะ แล้วมีธุระที่ไหนอีกไหม หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ ไปทานข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ คือ เหมือนฝันสบตาชายหนุ่มด้วยความหนักใจ ก็ได้ค่ะ สิ้นเสียงตอบรับ ทั้งสองก็เดินมายังโซนร้านอาหารทันที ซึ่งต่างมีหลายร้านให้เลือกสรร แต่ทั้งคู่ก็มาจบอยู่ที่ร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลี ทั้งสองนั่งทานกันอย่างเงียบๆ โดยมีสายตาของเหนือนาที คอยลอบมองเธออยู่ตลอด ชอบกินปิ้งย่างเหรอ เหมือนฝันที่กำลังคีบเนื้อสไลด์เข้าปาก ก็ได้แต่พยักหน้าให้เขาแทนคำตอบ อยู่ปี 4แล้วใช่ไหม จบแล้วจะไปทำงานอะไร คิดไว้หรือยัง ก็น่าจะไปช่วยงานบริษัทของพ่อแหละค่ะ หืม ที่บ้านทำธุรกิจด้วยเหรอ ค่ะ บริษัทนำเข้าส่งออกนะคะ ดีจัง ฉันก็อยากจะลงทุนทำธุรกิจอยู่เหมือนกัน แต่ฉันเพิ่งจะกลับมาจากอังกฤษ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แล้วก็ความต้องการของคนไทยสักเท่าไหร่ เธอพอจะแนะนำฉันได้ไหม เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่เขาจะสั่งของออนไลน์กันนะคะ เพราะว่ามันทั้งสะดวกสบาย มีคนเอามาส่งให้ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ อย่างนี้ธุรกิจของเธอก็ไปได้สวยเลยละสิ ก็พอไปได้เรื่อยๆค่ะ เหมือนฝันตอบด้วยท่าทีถ่อมตน ว่าแต่คุณเหนือไม่ได้อยู่ที่ไทย แล้วไปเรียนต่อต่างประเทศหรอคะ เปล่าหรอก ฉันอยู่อังกฤษตั้งแต่เด็กๆ เพิ่งจะกลับมาไทยครั้งแรก จะอยู่ยาวเลยไหมคะ เหมือนฝันเอ่ยถามอย่างลืมตัว ด้านชายหนุ่มก็เผยยิ้มมุมปากออกมาเล็กน้อย ก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ คงจะสักพักนะ ว่าแต่เธอนี่ก็พูดเก่งเหมือนกันนะ ทีก่อนหน้านี้เห็นนั่งเกรงอยู่ตั้งนาน ฉันดูเสียมารยาทไหมคะ ฉันขอโทษนะคะ หญิงสาวที่เริ่มรู้สึกตัว ก็รีบหันกลับมาพูดกับชายหนุ่ม ด้วยท่าทีร้อนใจ เปล่าๆ ฉันว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้สนิทกันมากขึ้น เหนือนาทีฉีกยิ้มกว้างส่งไป หญิงสาวเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็รีบหลบสายตาโดยการก้มหน้า มองเนื้อที่อยู่ในเตาย่างแทน หลังจากที่ทั้งสองทานอาหารจนเสร็จ เหมือนฝันก็ขอตัวแยกกลับบ้านไป ซึ่งเหนือนาทีก็ไม่คิดที่จะเดินเล่นต่อ เพราะเป้าหมายของเขาในวันนี้ก็คือ การตีสนิทหญิงสาว เพื่อให้ได้ใกล้ชิดเธอมากขึ้น จบตอนที่1แล้วนะคะท่านผู้ฟัง เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงมาติดตามกันต่อได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ